อ๋อ ทางเข้างานนะครับพี่น้องหน้าโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยครับ เมื่องานวันที่ เมื่อที่สามของของงานครับ นี่ ประดับไฟสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัยนะครับ ภายในงานครับโคตรหลายครับมื้อนี้ครับแต่ว่า เฟอร์นิเจอร์นี่เงียบเหงาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขี่รถเข้าไปเบิ่ง อ่าขี่รถเข้าไปเบิ่งเบิ่ง ภายในงาน มื้อนี้นะสิประกวด เอ่ออีหยังล่ะมื้อนี้เฮ้ยยี่สิบหกเนาะ วิศวะสงกรานต์นะครับมื้อนี้ยี่สิบหก ภายในงานครับคนหลายครับมื้อนี้ครับ คนหลายครับ คนหลายครับ มื้อนี้คนแน่นเลยทีเดียว สินค้าคือสิขายดีครับคุณสวนสนุก มื้อนี้สิเบิ่งรอบนอกครับบ่ได้เข้าไปในเด้อ เอ่อประกวดนาสิ โอ้เข้าแถวยาวเหยียดเลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ก็ได้ต่อแถวเขากันเข้า ขายหยังอ่ะ ขาย มีบ่ ต่อแถวยาวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ขายดีครับเลยนี่ เอา เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งรอบๆงาน รอบงานเฮา นี่ มาในงานครับ โอ้สุดยอดที่ดีครับ เออที่สามครับ งานของเฮานี่พอท่านเริ่ม นี่กำลัง ภายในงานเวทีเฮา พอท่านได้เริ่มครับ กำลังเตรียมงาน วะ สุ วิศวะสงกรานต์ และทุกปีครับงานประจำปี มาออกงานเมืองกันนะ รอบๆงานเมืองครับนี่ครับ เมื่อนี้บ่ได้พาเข้าข้างในครับพาเบิ่งรอบๆงาน นี่ รอบๆงานนี่โอ้ยรถเต็มเลยพี่น้องเลย โอ้ สวนสนุก โอ้ พารอบ รอบงานบริเวณงานครับพี่น้อง คนก็ทยอย มากันหลายครับ เพราะว่า น่าสิมาเบิ่งนะครับ การประกวด นาง วสุ วิสุวะสงกรานต์ <laughs> โอ้ยอ่านยากเลย วิสุวะสงกรานต์เออเอา นี่เส้นหลังอำเภอครับพี่น้องครับ เส้นหลังอำเภอเส้นตลาดครับพี่น้องเออเอามา เส้นรอบนอกบ้างนะครับ พาอ้อมเบิ่งงานครับพี่น้องผู้ใดมา เบิ่งรถนี่แหละครับ จนว่ามีหม่องจอดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมารถยนต์นี่ก็จะต้องหาหม่องจอด หาหม่องจอดให้ได้ล่ะครับพี่น้องเอ้ย มีรถหลายครับพี่น้องโอ้โห รถหลายแน่นอน หาหม่องจอดคุณนะครับกำลังหาหม่องจอดที่ล่ะ นี่จอดหน้าร้านเขาได้นี่ จอดหน้าร้านเขาว่าเด้ จอดหน้าร้านเขาเด้ เออช่วงนี้ก็รถติดเด้อพี่น้องเลย อ่าผู้ใดผ่านมาหน้าอำเภอนะครับ ก็ให้หลีกเลี่ยงครับพี่น้องรอบอำเภอนะครับ เอ้า พบกันพ่อพ่อกันเท่านี้ครับพี่น้องครับ